แต่หนูน่ากลัวนะ
อุ้ยอ๋อเขามานั่งถ่ายรูปอ่ะเมื่อกี้อ่ะ
แมนแมน
ถ่ายรูปรถไง
รถไง
เพื่อเข้าไปขายเหรอพ่อ
เขาก็ลงลงเพจเขาไว้
ขาย เอาไปลงในเพจ
เหรอ
คนก็ไปติดต่อซื้อเอาต้องเห็นรถตัวเอง
ติดต่อซื้อ
อ๋อ
ถ่ายคู่กับถนนมันก็สวยนะแม่ถนนเขาสวยเขาก็หา
รถเอง
ใช่
มุมที่สวย
ติดต่อซื้อรถตัวเองเหรอ
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะมารีวิว ทางขึ้นวัดผาซ่อนแก้วนะครับทาง ที่เราหันหน้ามานะครับเราต้องมาจากขอนแก่นแล้วก็มากลับรถนะครับ หลังจากกลับรถเสร็จแล้วก็ ไม่ไกลครับกลับรถมาแล้วก็มาเลี้ยวซ้ายขึ้น ทางขึ้นนะครับ วันที่เราไปเนี่ยเป็นวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองห้าหกหก นะครับ อากาศ ก็ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับวันนั้น คนยังไม่เยอะนะครับ ทางก็ไม่ได้ชันมากนะครับ จาก ที่ผมศึกษาก่อนที่ผมจะมาเนี่ย ทางขึ้นมันขึ้นได้สามทางนะครับแต่ทางนี้น่าจะขึ้นสะดวกสุดครับ สำหรับทางขึ้นวัดผาซ่อนแก้วสำหรับมือใหม่ครับ น่าจะเป็นรถเกียร์กระปุก หรือถ้าเป็นออโต้หน่อยน่าจะขึ้นง่ายครับออโต้ขึ้นง่ายแต่เกียร์กระปุกก็ต้อง มีความชำนาญหน่อยครับ สำหรับคนที่จะมาเที่ยวนะครับ ทางก็จะชันขึ้นเรื่อยๆครับแต่ถ้าสำหรับรถที่เป็นรถออโต้นะฮะมันก็จะมี การใช้เกียร์ S นะครับ คือจะไม่ใช่เป็น D ปกตินะครับ รอบมันจะ ดีกว่าเร็วกว่านะครับก็ ส่วนของผมก็ใช้เกียร์ S นะครับเกียร์ S แล้วก็เป็น เอส หนึ่ง เอส สอง ครับประมาณนี้ครับตอนลงเราก็ใช้เกียร์ต่ำนะครับ ถ้าเป็นเกียร์กระปุก ก็ใช้เกียร์ต่ำสักประมาณเกียร์สองก็ได้ครับ ถือว่าขึ้นง่ายมากครับสำหรับคน จะมา ก็ลองลองมาดูครับเส้นทางก็ประมาณนี้ครับขับขึ้นมาจากปากทางก็ น่าจะประมาณ สองกิโลนะประมาณนี้ครับ <laughs> ผมจะไม่ผิด ขับไม่ยากครับขับไม่ยาก ค่อยๆลงมาเรื่อยๆครับ นี่ครับ มีรถเล็กรถอะไร กันขึ้นมาครับแต่ช่วงผมไปเนี่ย คือ คนยังน้อยอยู่ครับแต่ว่าสวยนะครับบรรยากาศดี ถือว่าขึ้นง่ายสุดครับตรงนี้ มา จาก ขอนแก่นนะครับมาจากขอนแก่นเราห้องน้ำมาเรามากลับรถก่อนนะครับแล้วก็มาเลี้ยวซ้ายขึ้นมานะครับ
จะไม่ตักจม
ข้างๆก็สวยนะเรามาจากฝั่งโน้น
มันไม่ได้มีปัญ
อ่าเย็นถึงแล้ว
หามี ตึกเฉาเข้าอีกที
จะขับมาเรื่อยๆครับ ก็จะมีชันขึ้นอีกนะฮะก่อนจะถึงวัดผาซ่อนแก้ว ก็จะประมาณนี้ครับ ความชันก็ไม่เท่าไหร่ครับถือว่าขึ้นง่ายมือใหม่
ดูดอกหญ้าเยอะๆก็สวยนะคะ
ที่จะขับมาเที่ยวก็ลองศึกษาเส้นทางก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับการดูคลิปฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ
แต่แล้วก็ไปนี่แหละ
พูดถึงรถ
จอดนี่
อะไรนะ
สามสิบ
เรื่องอะไรนะ